อุตสาหกรรมของตัวธนาคารเนี่ยพบว่าการปล่อยสินเชื่อเนี่ย ลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ธุรกิจ non bank นะครับอันนี้คือเป็นตัวเลขของธปทนะครับก็ drop ลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับคือหมายความว่าโดยรวมเนี่ยการปล่อยสินเชื่อเนี่ยในประเทศเนี่ยค่อนข้างตึงตัวนะครับแต่ว่าโอเคว่าพอปกติพฤติกรรมเวลาลูกค้ากู้เงินนะครับเขาจะกู้ตัวแบงก์ก่อนนะครับแล้วก็อย่างปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์เนี่ยหยุดปล่อยสินเชื่อนะครับก็จะมากู้ non bank มากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วง period เนี่ย non bank บางเจ้าเนี่ยก็มีการหยุดปล่อยสินเชื่อไปนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเรื่องของตัว เอ็น พี แอล ที่เร่งตัวสูงขึ้นนะครับเอ่อปัจจัยหลายอย่างก้อนนี้มันเลยทำให้ตัวสินเชื่อเนี่ยที่ลูกค้าเวลามากู้กับเราครับก็คือมีมีปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยก็มองว่าทางเพื่อนแท้เนี่ยก็เป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ช่วยรัฐบาลในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ เราก็อาจจะเป็นตัวตัวตัวช่วยตัวตัวสุดท้ายและของของคนที่จะ move จากในระบบไปนอกระบบนะครับ กลยุทธ์เรานะครับก็ผมมาแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาระบบ ไอ ที นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะกู้สินเชื่อเราเนี่ยรู้ผลภายในสิบนาทีนะครับแล้วก็มา verify ที่สาขาเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยก็คือเอ่อลูกค้าเนี่ยแทบไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องเข้ามาที่สาขานะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยเราไม่เน้นการเปิดสาขาเยอะเหมือนกับคู่แข่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับปัจจัยที่สองเนี่ยเรามีเรื่องของระบบการคุมความเสี่ยงที่ค่อนข้างดีนะครับการเก็บ credit scoring ลูกค้าบางส่วนนะครับที่เวลาที่ลูกค้ามากู้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าลูกค้ากลุ่มนี้มีความเสี่ยงเราก็จะเอ่อไม่ไม่ปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มกลุ่มนี้นะครับก็นอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเอ่อระบบที่เราทำเนี่ยครับมันมีการทำ credit score ตามกลุ่มนะครับที่บอกไปนะครับทำให้กลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากันตามความเสี่ยงของลูกค้าเองนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับคู่แข่งเราเนี่ยเขาจะใช้ดอกเบี้ยเดียวกันเนี่ย ทุกกลุ่มเลยนะครับเราก็จะมีการยืดหยุ่นมากกว่า ครับมากกว่าคู่แข่งครับ ก็สำหรับมุมมองก้อนนี้ครับคือเรามองว่าอย่างแรกเนี่ยเรามีที่บอกไปครับเรามีโมเดลในการคุมความเสี่ยงก้อนนี้นะครับคือเอ่อ อย่างปัจจุบันเนี่ยเรามีการมอนิเตอร์เรื่องของความเสี่ยงของแต่ละกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นรายเดือนเลยคือหมายหมายความว่ากรณีที่กลุ่มลูกค้าไหนมีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็จะมีการปรับ แอล ที วี บางส่วนลงนะครับแล้วก็มีอาจจะมีการชาร์จดอกเบี้ยกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าโมเดลที่เรารู้เนี่ยเรารู้ถึงระดับตำบลเลยว่าตำบลนี้ควรจะให้ แอล ที วี ประมาณเท่าไหร่ตำบลนี้อาจจะให้สูงตำบลนี้อาจจะให้น้อยน้อยกว่ามันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราสามารถที่จะคุมตัว เอ็น พี แอล ได้ ก็อย่างแรกนะครับก็คือเรามีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการเลือกกลุ่มลูกค้าเป็นหลักเลยก็คือเราใช้ตัวเลข macro ของอย่างเช่นของตัวทางธปทนะครับคือปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยออกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มรถยนต์นะครับกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่ดินจะพบว่าลูกหนี้ที่ค้างเกินสามสิบวันขึ้นไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยของกลุ่มรถยนต์เนี่ยยังเร่งตัวขึ้นอยู่คือก็เอ่อเร่งตัวขึ้นจากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยสินเชื่อที่ปล่อยนะครับไปภายใต้ตัวที่ดินนะครับตัว เอส เอ็ม ก้อนเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยเป็นเหตุผลว่าพอเราเห็นตัวเลข Data ก้อนเนี่ยทางกลุ่มเพื่อนแท้เนี่ยมีการหยุดปล่อยสินเชื่อตัว รถยนต์เนี่ยไปตั้งแต่ประมาณปี หกห้า แล้ว ปัจจุบันเนี่ยเราโฟกัสกลุ่มที่เป็นที่ดินเป็นหลักนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถที่จะเอาที่ดินนะครับมาวางเป็นหลักประกัน หรือการจำนองได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวที่ดินที่มัน back up เราเนี่ยครับคือราคาเนี่ยมี มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ซึ่งต่างกับตัวของกลุ่มรถนะครับที่ราคา drop ลงเรื่อยๆนะครับ คือผมจะมองว่าตัวถ้าเกิดเราเราเทียบกับตัวกลุ่มของธนาคารเนี่ยครับคือธนาคารแต่ละแต่ละธนาคารเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าเจาะจงของตัวเองครับคือซึ่งต่อไปอะผมมองว่าเวลาที่ลูกค้ามองเราในในเรื่องของตัว non-bank เนี่ยก็จะมองเหมือนกันว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าของตัวเองเหมือนกัน คือกลุ่มอื่นเนี่ยอาจจะมีบางบอเนี่ยอาจจะเน้นเน้นเรื่องของการจำนำทะเบียนรถนะครับ บางบออาจจะเน้นเรื่องของรถกระบะนะครับ แต่ว่าทางเพื่อนแท้เนี่ยเราอยากที่จะให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยมองเราว่าเวลาที่เขามีที่ดินเนี่ยเอาที่ดินเนี่ยมากู้กับเราเป็นเป็นที่แรกนะครับ อันนี้คือ vision ที่เรามองไว้นะครับ ก็หลักๆครับคือผมมามองว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยในแต่ละสาขาที่เราเปิดนะครับ คือเขาเรียกว่าสัดส่วนของลูกค้าเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ คืออย่างในในอย่างในช่วงประมาณช่วงหกเดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยจะพบว่าตัวเลขเนี่ย เอ็น พี แอล ที่สูงเนี่ยจะสูงในบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลเป็นหลัก เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการที่ตัวภาคท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่กลับตัวฟื้นตัวมาเต็มที่นะครับ อาจจะเห็นจากตัวเลขที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นตัวกลุ่มคนจีนเนี่ยตัวเลขเนี่ย drop ลงเกือบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเอ่อพอเราเห็นภาพรวมก้อนนี้ครับก็เราก็จะมีการ manage เรื่องของการปล่อย อาจจะมีการคุมความเสี่ยงของกลุ่มเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับในทางกลับกันนะครับในช่วงเอ่อหกเดือนแรกเนี่ยในช่วงของกลุ่มเกษตรเนี่ยก็คือยังสามารถที่จะส่งเอ่อเขาเรียกว่า ยังค่อนข้างดีอยู่ราคาอาจจะยังดีอยู่ทำให้กลุ่มโซนอีสานเนี่ย เอ็น พี แอล ยังไม่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าเหตุการณ์อย่างเช่นเหตุการณ์เรื่องของเอ่อข้อพิพาทระหว่างไทยกับเอ่อ กัมพูชาเนี่ยก็คือมันจะมีบางโซนเหมือนกันที่เราได้รับผลกระทบนะครับอย่างเช่นโซนในจังหวัดที่อยู่ข้างเคียงที่ติดกับชายแดนนะครับก็แต่ว่าอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปิดสาขาประมาณหนึ่งสาขาปัจจุบันเนี่ยก็ก็เปิด operate ปกติแล้วซึ่ง ทางเรามองว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยอาจจะไม่รับผลกระทบเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนในมุมมองของช่วงของหกเดือนหลังเนี่ยก็คือกลุ่มที่เราอาจจะมอนิเตอร์มากขึ้นเนี่ยก็คือจะเป็นโซนพวกชลบุรีกับระยองนะครับซึ่งโซนสองโซนสองโซนเนี่ยจะเป็นโซนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเราก็คือเนื่องจากว่าภาษีทรัพย์เนี่ย เพิ่งมีผลจริงๆนะครับเราอาจต้องใช้เวลาในการประเมินมากขึ้นนะครับอาจจะใช้เวลาประมาณเดือนเดือนถึงสองเดือนนะครับก่อนก่อนจะเห็นภาพรวมนะครับว่าภาพรวมเนี่ยเรื่องของตัว เอ็น พี แอล จะเป็นยังไง ก็ในแผนการออกหุ้นกู้นะครับในช่วงของปลายปีเนี่ยนี่นะครับแล้วก็มีแผนว่าอาจจะมีการยื่นตัว filing นะครับประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะครับตัวไซส์นะครับคร่าวๆเนี่ยน่าจะอยู่ไม่เกินประมาณสองร้อยล้านนะครับแล้วก็มีในหุ้นกู้สองร้อยล้านเนี่ยนะครับมีบางส่วนเนี่ยเราอาจจะเอาไปใช้ในการชำระคืนหุ้นกู้ประมาณช่วงเดือนตุลานะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเอ่อก็จะเอาไว้ใช้ในการปล่อยสินเชื่อใหม่ ก็สำหรับแผนในการทำ ไอ พี โอ นะครับทางบริษัทนะครับก็มีการพัฒนานะครับระบบในหลาย ๆ ด้านนะครับ อย่างเช่นระบบการตรวจสอบภายในที่ดีนะครับ มีการ check and balance มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแต่งตั้งกรรมการอิสระนะครับที่มาช่วยในการ support กับตัวบริษัทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทางเราเนี่ยเน้นการลงทุนในระบบ ไอ ที นะครับ คือปัจจุบันเนี่ยทางเรามองว่าการมีระบบ ไอ ที เนี่ยที่มั่นคงปลอดภัยครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีฐานลูกค้าเป็นหมื่นรายนะครับ การลงทุนตรงนี้นะครับจะทำให้ในระยะยาวเนี่ย การทำงานของเพื่อนแท้เนี่ยจะดีขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับเราก็จะเห็นความชัดเจนนะครับในการเข้าตลาดนะครับประมาณช่วงปีหน้าครับ